สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนบันทึกวิทยุบนวิทยุรถยนต์นะครับ แล้วก็คำว่าเราจะเขียนว่าเป็น FM 1 อยู่ใช่ปะ ก็กดที่แปลนเหมือนเดิม แล้วก็กดหาไป สำหรับคนอยากฟังที่เราชอบนะ ขึ้นไม่มีนะ เสาไม่ดีนะครับ อ้าว ต่อไปบันทึกอีกต่อไปครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ จบไวนะครับ